สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ ใน Channel ต๋องฟอร์ดปทุมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ ดีลเลอร์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงหกปีซ้อนครับ วันนี้จะพาผู้ชมทุกท่านมาชม Ranger อีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น xls ครับ รุ่นยอดขายอันดับหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ รุ่นนี้หน้าตาเปลี่ยนไปจากเดิมครับ เพราะว่าได้เปลี่ยนชุดแต่งใหม่ครับ เป็นชุดแต่งหน้าแรปเตอร์ครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ครับ กันชนหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นงาน custom ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ สเปคของเขาจะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ครับ มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันครับ เป็นไฟ daylight ไฟหน้าจะเหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ ในส่วนของล้อครับ ล้อตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับ ปกติรุ่นนี้จะเป็นล้อเดิมโรงงานจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ รุ่นนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ลายมาเวลครับ เป็นขีบม่วงครับ ออฟเซ็ตลบสิบแปด รัดด้วยยาง เอ ที ครับ ยางเป็นยางของ ซูเมก เป็นยาง All Terrain เอ ที ขนาดยางครับ สองเจ็ดห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ มาดูภายในกันบ้าง รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันครับ ภายในครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้ครับ แล้วก็รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สามารถสั่งสตาร์ทเปิดแอร์เย็นๆ ในรถรอได้เลยครับ เกียร์ก็จะมีตัวบวกลบหัวเกียร์นะครับ สามารถเล่นเกียร์ manual บวกลบตรงนี้ได้ เบาะตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเบาะหนังครับ ตัวนี้ปกติแล้วจะเป็นเบาะผ้าแบบพิเศษครับ ระบบความปลอดภัยครับ ถุงลมนิรภัย สี่ จุดครับ ปลอดภัยแน่นอน กุญแจครับ เป็นแบบกุญแจรีโมทนะครับ มีให้สองลูก แต่รุ่นนี้จะไม่ใช่เป็นแบบ Push Start นะครับ Push Start จะเริ่มต้นก็คือจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะฮะ ปกติจะมีรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แต่ตอนนี้ยกเลิกผลิตในบ้านเรานะครับ ก็จะมีเป็นตัวเริ่มต้นก็คือรุ่นสปอร์ต ของแต่งชุดมาตรฐานนะครับ ฟิล์มกับป้ายผ้ายาง คิ้วกันสาด เบ้ากันรอยครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายมีให้ลูกค้าครับ ในส่วนของด้านท้ายเสริมความหล่อด้วยตัว roll bar ตัวนี้เป็น roll bar จี ที Outlander ครับ มีหลายรูปแบบมีหลายทรงให้เลือกครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับ สติกเกอร์เสริมความหล่อมีให้ครับ ส่วนด้านท้ายครับ ฝากระบะท้าย ใส่ครอบฝาท้ายเพิ่มความสปอร์ตเข้ามาครับ กล้องโลโก้ตอนถอย ตัวนี้จากโรงงานนะครับ ไปแสดงที่หน้าจอกลางในรถนะครับ ส่วนไฟท้ายตัวนี้เปลี่ยนไฟท้ายใหม่ครับ เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี ให้ครับ ปกติรุ่นนี้จะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้า เป็นงาน custom นะครับ ของศูนย์แท้จะไม่มีนะครับ เป็นงานของชุดแต่งนะครับ ในส่วนของกันชนรุ่นนี้ สีเดิมโรงงานมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ ชุดแต่งกำลังเป็นที่นิยมเลยครับ ยอดนิยมเลยเป็นชุดแต่งแรปเตอร์นะครับ ในส่วนของล้อแม็กยางลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใส่เป็นล้อ สิบแปด นิ้ว ล้อ ยี่สิบ นิ้ว สามารถเลือกยางได้ครับ ยาง เอ ที อาร์ ที เอ็ม ที สามารถเลือกได้ครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำวิ่งถนนบ้านเราครับ แบบธรรมดาไม่ลุยมาก ก็สามารถเป็นยาง เอ ที ได้ครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องต๋องฟอร์ดปทุมด้วยนะครับ ถ้าสนใจรุ่นนี้สามารถติดต่อของได้ที่ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก่อนจากการฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์รถยนต์หล่อๆให้ชมแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ